สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ HungryPP นะคะ ช่องนี้มีแต่กิน กิน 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 ก็กินนะคะ วันนี้ HungryPP จะมากินบักค้อค่ะทุกคนลูกตะคร้อนะคะ ไม่ขวานเม็ดนะคะ เนี่ย มาเด้อ รีบกินรีบไปนะคะ เดี๋ยวตกรถไฟ ช่างทำงานอยู่ ข้างของคนข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงดังเนาะ รอรีบกินรีบไปน้ำลายไหลนะว่า น้ำลายไหลอ่ะ มาเด้อ ใส่ น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็พริกป่นนะคะทุกคน อร่อย อร่อยมาก มันก็จะปุ๊ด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 ลงคอง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วตอนที่มันออกมันก็จะปุ๊ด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  ทุเรศ อร่อยปากนะคะ คำสุดท้าย หมดแล้วนะคะทุกคน เบิดแล้ว ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ นั่งรอสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวได้เรื่องนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode เด้อ bye.